เรื่องข้อจำกัดในเรื่องของอาหาร ก็ซื้อแต่ก่อนอาหารกลางวันไม่มี ก็จะใช้เงินส่วนตัวเนี่ยแหละครับซื้อมาม่าปลากระป๋องเนี่ยแหละครับเป็นอาหารหลัก ก็ถือว่าอร่อยที่สุดละ ในเรื่องของข้อจำกัดในเรื่องของเครือข่าย แต่ ซึ่งถ้าพูดถึงทุกวันนี้ครับเครือข่ายเนี่ยเยอะมาก เครือข่ายออฟโรดเนี่ยครับ เครือข่ายองค์กรเอกชนเนี่ยฮะ เครือข่ายพระอาจารย์เนี่ยครับมาช่วยก่อสร้างโรงเรียนทุกวันนี้เยอะแต่ก่อนไม่มีเลยฮะ แต่ก่อนไม่มีเลย วัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยที่มาสร้างโรงเรียนเนี่ยก็ขอบริจาคจากชุมชนชาวบ้านมั่ง อย่างหินทรายอย่างไม้อะไรต่างๆพวกนี้ครับก็ต้องให้ชุมชนเขาช่วยกันตัดช่วยกันเลื่อย ให้ชุมชนเขาพึ่งตนเอง นะซึ่งทุกวันนี้ครับถ้าเมื่อเทียบกับทุกวันนี้นี่โอ้โห พี่ออฟรถกลุ่มไหน เนี่ยครับก็จะระดมทุนอะไรต่างๆมาช่วยครูทุกวันนี้ถือว่าสะดวกอะไรต่างๆมากครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือข้อจำกัดในเรื่องของการสื่อสาร แต่ก่อนเนี่ย การสื่อสารกันลำบากมากไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอะไรต่างๆไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีอะไรต่างๆแต่ทุกวันนี้เนี่ยในเรื่องของการสื่อสารการขอรับการสนับสนุนการประชาสัมพันธ์ทุกวันนี้โอ้ย โอ้โห สะดวก ครับสะดวกมากทุกวันนี้ โอ้แต่ก่อนนี้สื่อสารกันไม่รู้จะสื่อสารกันยังไง ทุกวันนี้คราวที่แล้วที่ถ้าเราไม่ได้ไปสร้างให้เขาวันนี้คุณภาพชีวิตอะไรต่างๆเขาก็ไม่ดีขึ้น เนี่ยครับเขาก็สื่อสารภาษาไม่ได้มาหาหมอ เข้าเมืองหรืออะไรต่างๆเขาก็ ไม่สามารถสื่อสารอ่านก็ไม่ออกเขียนก็ไม่ได้ก็ไปไหนก็หลงทาง ก็ถือว่าเรา ได้ช่วยเหลือชาวบ้านแล้วแม้ที่ผ่านมาอาจจะเหน็ดเหนื่อยอะไรต่างๆแต่วันนี้ มันน่าจะหายเหนื่อยแล้วแหละ <laughs> บอกกันน้องๆ โอ้ใช้มอเตอร์ไซค์อะครับขนปูน
อืม
เอาไว้หน้าหนึ่งลูกหลังหนึ่งลูกตรงไหนชันๆที่มอเตอร์ไซค์แรงหมดเนี่ยก็จะให้ชาวบ้านเนี่ยครับไปอยู่ตรงที่มันชันๆเนี่ยตรงเนี้ยมอเตอร์ไซค์แรงใกล้จะหมดปุ๊บก็ ดันตูดมอเตอร์ไซค์ขึ้น เนี่ย ขนทรายขนหิน เนี่ยมอเตอร์ไซค์
แล้วอาจารย์รู้ได้ไงว่าข้างบนเขามีอยู่หรือตรงไหนมีหมู่บ้านที่เรารู้สึกว่าเราน่าจะต้องไปทำอะไรสักอย่าง
อาจารย์มันมีมาตั้งแต่ผมยังไม่เกิดนะครับหมู่บ้านแถบนี้เนี่ย
อ่า
เพราะว่าพ่อผมเนี่ยเป็นคนบนดอยเหมือนกัน
ครับ อ่า
พ่อผมก็ เนี่ยครับไม่อยากจะลำบากบนดอยก็เลย มาหาแต่งงานข้างล่างเจอแม่ เนี่ยครับก็เลาะลำห้วยขึ้นไป
กล้วย
เนี่ยครับเลาะตามทุ่งนาเนี่ยแหละครับไปเย็นดี
ก็เป็นแนวตัวจิ๋ว
หมายถึงว่าวันที่อาจารย์ตัดสินใจ เดินขึ้นไปเพื่อจะ ไปดูความเป็นไปได้ในการ ช่วยการศึกษาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อะไรมันเป็นจุดที่ทำให้อาจารย์ตัดสินใจว่าเออเราจะต้องเดินไปหมู่บ้านนู้นนะ ไปช่วยเขาไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือ ที่เข้าไปเนี่ยนะครับเพราะว่า ไอหมู่บ้านข้างๆเนี่ย
อืม
มัน ยังไม่มีโรงเรียน
อืม
ไอ้ที่เข้าไปสำรวจเนี่ยครับ
อืม
มันไม่มีโรงเรียน แล้ว พอไม่มีโรงเรียนปุ๊บเด็กๆก็โตโตเต๋เต๋ยิงนกตกปลา
อืม
เนี่ยครับเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย หาของป่า เนี่ยครับโดยไม่ได้เรียนหนังสือ พอไม่ได้เรียนหนังสือปุ๊บ ก็ไม่สามารถเจริญเติบโตต่อไปในเรื่องของการสื่อสารภาษาไทยได้
อืม
การอ่านออกเขียนได้ซึ่งอนาคตต่อไปเนี่ย มันจะต้องใช้การอ่านออกเขียนได้ตรงนี้แหละครับในเรื่องของการ เข้าไปในเมือง ในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร เนี่ยครับ
อืม
เป็นสิ่งที่เข้าไปสำรวจแล้วก็อยากจะให้มีโรงเรียนที่นั่น
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออย่างของกศนพวกผมเนี่ยมีการจัดเกี่ยวกับทักษะชีวิตต่างๆทักษะชีวิตเนี่ยที่จะมาจัดให้ความรู้ชาวบ้านเนี่ย เราก็จะมีการสำรวจนะครับว่า มีความต้องการเรื่องอะไรโดยเฉพาะสำรวจในเรื่องของ สภาพปัญหาและความต้องการของชุมชนนะครับ
อืม
เราก็จะจัดให้ความรู้ชาวบ้านตรงนั้น วิธีการจัดก็คือเนี่ยครับเราใช้เวทีของชาวบ้าน ในเรื่องของการเนี่ยครับให้ความรู้ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์
อืม
ทักษะความรู้ต่างๆเหล่านี้ครับ เนี่ยครับก็คิดว่าถ้า เขามีโรงเรียน เขาได้อ่านหนังสือ
ครับ
เขาสามารถสื่อสารภาษาไทยได้เนี่ยเขาก็สามารถที่ว่าจะออกไปเผชิญสู่โลกภายนอกได้ครับอาจารย์
อืมอืม
เนี่ยครับเผชิญสู่โลกภายนอกหมายถึงในเมืองอะครับ
ครับ
ติดต่อราชการกะ หรือ อะไรมาโรงพยาบาล
อืม
การมาโรงพยาบาลก็สำคัญนะฮะอาจารย์
ครับ
สำคัญยังไง การเขาเรียกการบอกอาการต่อหมอครับ
อ๋อ
มันจะต้องบอกให้ตรงไม่งั้นแพทย์วินิจฉัยออกมาผิดก็จ่ายยาก็ผิดก็โรคก็ไม่หาย
อืม
อย่างเงี้ยครับในการเล่นในเรื่องของการสื่อสาร
อืม
สองในเรื่องของเนี่ยครับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สุขภาพอนามัยเป็นสิ่งสำคัญนะฮะ เพราะว่า แถบมอโก้เนี่ยครับแถบข้างบนเนี่ย ก็เสียชีวิต ในเกี่ยวกับในเรื่องของเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยครับก็บ่อยครับ บ่อย
อืม
โดยเฉพาะที่ผมเจอ กับตาเลยเนี่ยก็คือ แม่ครับแม่คลอดแล้วลกไม่ออก แล้วก็ ลูกนี้รอดครับแต่ว่าแม่เนี่ย ลกไม่ออกเสียเลือดเสียอะไรต่างเยอะก็แม่ก็เสีย ชีวิตเนี่ยครับก็เป็นที่น่าโอ้โห หดหู่ใจอะครับเข้าไปดูปุ๊บตาก็ค้าง
อืม
ลูกก็ยังดิ้นอยู่ตรงระหว่างขาแยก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 อยู่ครับโอ้ยสงสาร เนี่ยครับนี่คือในเรื่องของ วิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้ เกี่ยวกับความรู้อะครับ
อืม
เอาความรู้เข้าไปจัดกระบวนการเรียนรู้ เนี่ยครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของ สุขภาพอนามัย ปัญหาของ การคมนาคมการเดินทาง ปัญหาในเรื่องของ ยาเสพติด เพราะว่าปัญหายาเสพติดปัญหาเดียวมันกระจายออกมาเป็นอีกหลายปัญหา
อืม
ยาเสพติดเนี่ย เข้ามาในชุมชนปุ๊บเนี่ยทีนี้เนี่ย ก็จะทำให้ หมู่บ้านนั้นเกิดความขัดแย้งเกิดความทะเลาะกัน ทะเลาะในครอบครัวไม่พอทะเลาะในชุมชนใหญ่ ทำไมถึงทะเลาะกันเพราะเกิดการลักขโมย
อืม
เกิดการอะไรต่างๆ ในครอบครัวทะเลาะกันเพราะอะไร คนเสพติดเนี่ย ก็ จะมีอาการแบบเพ้อฝันแบบ ขี้เกียจนะครับ ไม่ทำมาหากินช่วยลูกช่วยเมีย ในกรณีในครอบครัวเนี่ยครับน่าสงสารที่สุดก็จะเป็นพวกแม่บ้านนะครับเป็นผู้หญิงที่เป็นภรรยา
อ่า
เพราะข้อจำกัดของผู้หญิงเนี่ยทำงานได้ไม่เท่าผู้ชายครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหลังคารั่วเนี่ยผู้หญิงจะให้ปีนหลังคาอะไรต่างๆมันก็ไม่ค่อยเข้าท่า แล้วก็จะ ขึ้นโครงสร้างทำบ้าน สับฟาง ฟันไม้ขนาดใหญ่ผู้หญิงก็ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง ในเมื่อบ้านมันพังในเมื่อบ้านมันทำอะไรเนี่ยนะครับมันชำรุดทรุดโทรมก็เป็นหน้าที่ของแม่บ้าน สอง ข้าวไม่พอกินในครัวเรือน ก็เป็นหน้าที่ของแม่บ้าน
อืม
นี่คือปัญหา เจ็บไข้ได้ป่วยลูก ก็เป็นหน้าที่ของแม่บ้านซึ่ง
เปลี่ยนโฟวิวครับเปลี่ยนโฟวิว
ซึ่ง พวกพ่อบ้านเนี่ยครับ ก็จะนอนสบฝิ่นเพ้อฝันอะไรต่างๆอย่างเดียวนอนอย่างเดียวแม่บ้านหาทุกอย่าง ฟืน น้ำข้าวเจ็บไข้ได้ป่วยแม่บ้านเนี่ยครับ ปัญหา น่าสงสารที่สุดก็คือแม่บ้านนี่แหละครับ ปัญหายาเสพติดเดียวเนี่ย ปัญหาที่ตามมาก็คือทั้งความยากจนทั้งสุขภาพทั้งข้าวไม่พอกินทั้งอะไรต่างๆตามมาเยอะแยะ นี่คือสภาพปัญหาของโบราณ แล้วเขาก็ อยู่กันอย่างนั้นนะครับใช้ชีวิตต่างๆเหล่านั้นมาจนถึง เนี่ยครับ อยู่มาวันหนึ่ง ก่อนหน้านี้ครับก็ไม่มีใครที่จะคิดจะมาช่วยเหลือจัดการศึกษาอะไรต่างๆสปท.กศน.ตชด.หน่วยงานเอกชนทุกหน่วยงานไม่มีใครคือทุกคนเนี่ยครับต่างรู้ข้อมูลว่า พื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ ไม่มีโรงเรียน
อืม
เป็นพื้นที่ที่มีการลักลอบการปลูกฝิ่นอะไรต่างๆหน่วยงานในพื้นที่ทุกๆหน่วยครับต่างรู้หมด นะครับแต่ว่าไม่มีใครเข้ามาจัดการศึกษาให้ ต่างหน่วยงานต่างๆต่างอ้างว่า พื้นที่ห่างไกล
อืม
ต่างอ้างว่า การขนส่งอะไรต่างๆลำบาก ไม่เข้าไป
อืม
ต่างอ้างว่า ไม่มีบุคลากร ต่างหน่วยงานต่างอ้างว่า โอ้ไม่มีงบประมาณเนี่ยครับ ไม่มีใครเข้ามาจัด ต่างอ้างว่าเป็นหน่วยงานนู้นรับผิดชอบเป็นหน่วยงานนี้รับผิดชอบเป็นหน่วยงานนั้น น่าจะรับผิดชอบ
เกี่ยงกันหมด
เกี่ยงกันหมดครับอาจารย์ ไม่มีใครเข้ามาจัดเวลาล่วงเลยผ่านไปหลายๆปี เรื่องนี้น่าจะเข้าถึงหูของ พระองค์ องค์สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า พระองค์รู้ข้อมูลว่า พื้นที่ในอำเภอท่าสองยางอมก๋อยบ่อเกลือสบเมย แม่เสลียงอะไรต่างๆพวกนี้ครับ แม่ละมาดพบพระอุ้มผาง น่าจะเข้าถึงหูแล้วทีนี้ นะครับรู้ว่าพื้นที่เหล่านี้ไม่มีใครเข้าไปจัดการศึกษา พระองค์ท่านก็เนี่ยครับ เลยเรียกประชุมกศน.สวท.แล้วก็ตชด.แล้วก็หน่วยงานเอกชนและพระปริยัติธรรมด้วยหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้ครับว่า เนี่ยครับหาทางออกให้กับหมู่บ้านต่างๆเหล่านี้ แก้ไขปัญหาหมู่บ้านต่างๆเหล่านี้ ให้มีโรงเรียน เนี่ยครับ และหลังจากประชุมที่ศึกษาของข้อแม่จันปุ๊บ ปี 45 ก็เนี่ยครับ จะไปเรียนเมื่อไหร่
อ๋อนั่งจากปลายเดือนนี้ครับ
ไปเดือนนี้เนาะ
ไปฝึกสอนนะ
อ๋อที่ไหน
ต้องไปกรมเด็กนะ
อ๋อไปฝึกสอนที่ไหน
อมก๋อยวิทยาคมครับ
อมก๋อยวิทยาคมอ๋ออมก๋อยวิทยาคมก็นี่เนาะในตัวอำเภอเลย
ใช่ครับ
โอเคครับครับก็ขับรถโชคดีครับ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  ลูกศิษย์เหมือนกันครับลูกศิษย์ที่ คณะเจคีไปเรียนต่อที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่
อืม
ลูกศิษย์เดี๋ยวช่วงปิดเทอมกลับมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ ขับรถ แล้วไปอยู่ทางโน้นไปก็ไปอยู่กับพระอาจารย์ครับไปอยู่วัด
วัด
<laughs> เนี่ยครับ เด็กนักเรียนหลายๆคนที่เจริญเติบโตมาและสามารถเรียนจบถึงปริญญาตรีได้เนี่ยครับทางพระ ครับอยู่ในเมืองก็ขับรถให้กับพระอาจารย์ ไปนู่นไปนี่พระอาจารย์ก็ให้ตังค์ เนี่ยครับ โอ้ยสนุกสนาน
เขามีทักษะในการเอา ตัวรอด
ใช่ครับใช่ครับอาจารย์
การทำงานอยู่กับคนอื่น
สนุกนะผมว่านะ อยู่วัดก็ช่วยพระอาจารย์ก็กินกับพระอาจารย์
ใช่
ของในวัดอาหารอะไรหลายอย่าง ก็ เยอะมากเพราะมีหมู่บ้านใหญ่ครับ
ศาลา
ขึ้นเขามากนะ ทางลง
แต่ถ้าใหญ่ใช้ ความสูงใช้ เซนาดัลลูเนี่ย มันกำลังมีปัญหาในเรื่องของ คลอดและโรคไม่ออกก็ต้อง search ดูว่าสาเหตุมันมาจากอะไร
อ๋อ
เออ สาเหตุมันมาจากอะไรที่รกไม่ออกและทำให้แม่เสียชีวิตน่ะมันเกิดมาจากสาเหตุอะไร ทำไมไอ้แม่คนนี้มันถึงสิ้นใจตาย
เออ
มันมีวิธีการแก้ไขไหมและต่อไปเนี่ย ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันจะต้องทำยังไง
อืม
อย่างเงี้ยครับก็คือให้ชาวบ้านเขารู้ตรงนั้นไว้ นะครับเพื่อที่ว่าจะให้ ต่อไปเนี่ยมันจะไม่ได้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอีกครับ เนี่ยครับก็แทรก กำลัง อะไร เมาคีกำลังโดนเสือตะครุบอะครับก็ปิดไว้ก่อน
โหจังหวะค้างเลย
ตะครุบโอ้เมาคีตายแน่ๆอย่างเงี้ยครับ
เออ
โอ้แล้วแต่เวลาขออนุญาตปิดเนี่ยก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยนะฮะอาจารย์
ก็
ถ้าไปเจอพวกสิงยาดองพวกนี้เนี่ยมันกำลังเข้าได้เข้าเข็มมันกำลังมันเราอาจจะโดนหาเรื่องก็ได้
เออ ก็มีเรื่อง
ก็ต้องบอกเขาว่าขอโทษครับขอโทษขาไปโดนอะไรต่างๆก็ว่าไป
ขาไปโดนฟัก
อย่างเงี้ยครับก็ต้องอธิบายให้เขาฟัง
ขาไปโดนฟักหลุด
ไม่งั้นเจอพวกสิงยาดองพวกนี้เล่นงานอย่างนี้แหละครับแทรกเข้าไปแทรกเข้าไปชาวบ้านเขาก็ อย่างเงี้ยครับ แล้วอย่างโรคมะเร็งเหมือนกันฮะ โรคมะเร็งเนี่ย คือผมก็ไม่ได้จบทางหมอทางอะไรต่างมาแต่วิธีการเนี่ยก็ใช้วิธีการ search อย่างนี้แหละครับ
อ่า
search ดูโรคมะเร็งอะไรที่เกี่ยวข้องกับ พวก ที่ผ่านมาที่เป็นเนี่ย ยกอย่างเช่น มะเร็งปอด นะครับที่ชาวบ้านสูบบุหรี่หรือสูบฝิ่นเนี่ยนะ
เออ
เนี่ยก็ไป search ดูแล้วอย่างนี้แหละครับ กำลังเข้าได้เข้าเข็มกำลังมันๆขออนุญาตปิดก่อนนะครับพวกเราครับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยลุงนี้อะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องขออภัยญาติพี่น้องของลุงด้วยนะครับที่เอาเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ เกิดจากอย่างนี้ครับพวกเราครับเนี่ยครับก็ฉายวิดีโอจาก YouTube อะไรต่างให้ดูก่อน
อ่า
นี่มันเป็นอย่างนี้ครับมันเกิดมาจากนี้ครับสูบบุหรี่สูบฝิ่น นะครับเป็นเวลาหลายปีก็สามารถก่อให้เกิดอะไรต่างพวกนี้ได้วิธีการแก้ไข ก็ต้องอะไรต่างๆเนี่ยครับงดฝิ่นงดบุหรี่อะไรต่างๆงดสิ่งปฏิกูลอะไรต่างๆที่จะเข้ามาในปอดหรืออะไรต่างๆนะครับเพื่อจะ ให้โรคมะเร็งเนี่ย มันก่อกำเนิดขึ้นหรืออะไรต่างๆอธิบายครับวิธีการป้องกันอะไรต่างๆพอเสร็จปุ๊บก็เอาต่อเลยครับเฮ้
ไปต่อ
อย่างเงี้ยครับ
แต่
บรรยากาศก็เป็นอย่างนั้น
ความรู้มันก็แทรกไปแล้วอย่างน้อยได้ผ่านหูไปแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ใช่ผ่าน เนี่ยครับอย่างนี้มาหลายปี เนี่ยช่วงอย่างนี้ครับก็ให้ความรู้เรื่องไฟป่า อย่างเงี้ยครับ ไฟป่า
ก็ความรู้แล้วก็ผันไปตามสถานการณ์ที่มันจะเกิด
ครับใช่ครับอาจารย์ครับใช่ ก็ทุกวันนี้ก็น่าจะยังไม่มีโรงเรียน
อืม
ก็คงจะต้องใช้ระบบ เดิมคือระบบเขาเรียกหอนอนนะครับโรงเรียน บ้านพักบ้านไกลอะครับโรงเรียนประจำกินนอน เนี่ย คือปัญหาอย่างหนึ่งของเด็กเนี่ยก็คือ ในช่วงวัยเด็กอ่ะ ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเด็กไม่อยากจะจากอ้อมอกของพ่อแม่ไปอะครับ
อืม
อืม
เรื่องนี้เนี่ย ผมก็ คิดว่าพระองค์ท่านก็น่าจะเข้าใจแล้วก็มาตั้งโรงเรียนให้อย่างนี้ครับ
อืมครับ
ก็คือแก้ไขปัญหาในเรื่องของ ไม่อยากจะจากอ้อมอกของพ่อแม่ในวัยเด็กครับเพราะว่า ในวัยเด็กเป็นความอบอุ่นของครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญนะฮะ
ครับ มันความผูกพันกับพื้นที่ท้องถิ่นด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่เพราะว่าอย่างคนข้างล่างนี่ก็โดนกัน
โดน
กระหน่ำเหมือนกันโดนหลอกโอนเงินโดน
ดาราโดนหมดครับ
กดลงกดลิงก์
โอ้โห ให้ความรู้กับคนด้วย คือขายกาแฟเนี่ยบางคน เขาก็ได้ชิมได้อะไรต่างแม้ว่าหัวใจเขาจะอนุรักษ์แต่ว่า เขาไม่ได้ลงมือปฏิบัติคนที่ซื้อไปกินเนี่ยนะฮะ
อืม
แต่คนที่อยากจะลงมือปฏิบัติในเรื่องของ เนี่ยครับการช่วยอนุรักษ์จริงๆเนี่ยก็คือชาวบ้านผู้นั้นเนี่ยจะต้องมีความเขาเรียกว่า รักใน ส่วนรวม รักในสังคมที่ มีความสุขแล้วก็ มีธรรมชาติที่กลับคืนมาที่ดี ก็คือ ทำให้เขาอยู่ในวงการตรงนี้ให้ได้ประกอบอาชีพร่วมกับป่าให้ได้คือวิธีการหนึ่งก็คือการเรียนรู้ครับในเรื่องของการผลิตแล้วก็การแปรรูปกาแฟ ซึ่งศูนย์เรียนรู้ของเราเนี่ย ก็ เนี่ยครับได้เปิดโอกาสให้หลายๆคนที่มีความที่สนใจในเรื่องของการผลิตแล้วก็การแปรรูปกาแฟครับเข้ามาเรียนรู้ ในศูนย์เรียนรู้ของเรา
อืม
เนี่ยครับครบวงจรครับตั้งแต่ การเพาะเมล็ด ตั้งแต่ การเก็บเกี่ยวการดูแลรักษาต้น การเก็บเกี่ยวการทำ process ต่างๆไม่ว่าจะเป็น wash ไม่ว่าจะเป็น honey แล้วก็ dry อะไรต่างๆพวกนี้ครับ
อืม
เราให้ความรู้ชาวบ้านหมด เนี่ยครับก็บอกไว้ เนี่ยครับเราก็ต่างมีเขาเรียกมีอุดมการณ์ที่คล้ายๆกันมีแนวคิดคล้ายๆกัน ในเรื่องของการประกอบอาชีพร่วมกับป่า
อืม จุดพักจุดพัก
ว้าว คนนั้นเนี่ย เราชินแล้ว อ้าวเด็กกำลัง
ทำไมต้องมาทำถนน ทำไมต้องมาทำถนนสองเลนเพราะว่าผมเคยประสานงานกับโรงพยาบาลนะครับ ว่า วิธีการที่จะดูแลคนท้องที่โรคไม่ออกนั้นมีวิธีเดียวคือต้องพาไปโรงพยาบาล มันจะมี ต้องให้เลือด ต้องให้ออกซิเจน ต้องให้น้ำเกลืออะไรต่างๆเสิร์ฟเข้าไปครับ มีวิธีอื่นที่จะ ต้มน้ำร้อนหรือประคบนู่นนี่นั่นก็ไม่ออกครับ วิธีเดียวคือจะต้องไปโรงพยาบาลและช่วยตรงนั้นแล้วก็ ไปก็มีวิธีเดียวก็คือ จะต้องทำถนนนะครับ ให้มันสะดวกขึ้น จากนั้นเราก็มาเริ่มขอรับบริจาคปูนซีเมนต์ จากใน Facebook ของผมนี่แหละ แล้วก็ประสานงานกับพระอาจารย์ พระอาจารย์ก็ให้การสนับสนุนปูนมา ชาวบ้าน ก็ช่วยกันหาหินหาทรายแล้วก็ช่วยกันเนี่ยครับทำ ถนนสองเลนนี้ เพราะว่าจุดนี้ครับจุดนี้จุดเดียวเนี่ยโอ้โห รถมาค้างติดค้างตรงนี้เยอะแยะครับฤดูฝน
อืม อืมเจอ
แล้วก็พอตรงนี้เสร็จปุ๊บก็ทำช่วงข้างล่างนู้นนะครับจุดแรก แล้วก็ข้างบนนู้นจุดต่อมาปี2ปี นะครับแล้วก็จากนั้นก็ที่มอโก้คีมอโก้ใหม่
มีเด็กๆอยู่ด้วย
เด็กมาเต็มเลย ทำไมวันนี้มันเวียนกัน
อืม